สวัสดีค่ะฟอร์ดน้ำตาลบินิกมาขายมีกล้ามค่ะ เดี๋ยวน้ำตาลพามาชมคันนี้บอกเลยว่าหล่อมากเลยนะคะ แต่งชุด วายบอดี้ นะคะ RAPTOR V แปด กันเลยนะคะพี่ๆหล่อเท่มากๆเลย แล้วก็เอารุ่น XLT สีน้ำเงินนะคะ มาแปลงใหม่หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าแก้มข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ แก้มข้างฝั่งหลังด้วย แล้วก็ใส่ท่อคู่เข้าไปอีก แล้วก็ใส่แม็ก ยี่สิบ Offset สี่สิบสี่ นะคะ เดี๋ยวน้ำตาลพามาชมกันเลยว่าทำไมคันนี้มันหล่อจังแต่งอะไรกันบ้างเนาะอ่ะมาเริ่มกันเลยนะคะ กระจังหน้านะคะ ตัวนี้กระจังหน้าแท้นะคะของ RAPTOR V แปด เลยนะคะ พี่ๆเห็นไหมเนี่ยเขาจะไม่มีไฟหรี่เหมือน RAPTOR V แปด เออ RAPTOR ธรรมดาที่รีวิวกันนะคะ แล้วก็ทำเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งสีเนี่ยพี่ๆสามารถเปลี่ยนได้ออกแบบเองได้ตามใจชอบเลยนะคะ ถัดมาด้านบนนี่ฝากระโปรงนะคะ เห็นไหมก็จะมีตัวสกู๊ปนะคะ สกู๊ปก็จะมีสองแบบนะคะ แล้วก็ทำเป็นตัว Kevlar ตัวนี้ forged carbon นะคะ แบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้แล้วก็งานจริงใช้งานได้จริงระบายอากาศได้จริงหมดเลยนะคะ ตัวนี้ซึ่งตัวสกู๊ปตัวเนี้ยมีสองแบบให้พี่ๆเลือกนะคะ ก็สามารถเลือกได้ ตัวฝากระโปรงตัวเนี้ย custom ใหม่หมดเลยนะคะ ไม่ได้ใช้งานเดิมเลยนะคะ แล้วก็ด้านหน้าตัวไฟนะคะคันนี้ใช้โฟมไฟเดิมนะคะของ Next Gen เลยที่มาจากโรงงานนะคะ แล้วก็ตัว Daylight ทำเป็น Daylight แบบวิ่งนั่นเองนะคะพี่ๆไฟหน้า แอล อี ดี เนาะแล้วก็นี่ด้านหน้าตรงกันชนนะคะ เห็นไหมเขาจะเป็นของชุด Body Kit RAPTOR ของเขานะคะ ตัว V แปด เนาะแล้วก็นี่ทำเป็นคาร์บอนแบบนี้หมดเลยนะคะ สวยๆ หล่อๆ แบบนี้เลย เซ็นเซอร์ทุกจุดนะคะ ก็ยังคงใช้งานได้เหมือนเดิมเลยนะคะพี่ๆ โอเค แล้วก็สังเกต body ด้านข้างเห็นไหมคะ จะออกมานะคะ ก็คือ custom ใหม่ออกมาประมาณ ห้าถึงหก นิ้วนะคะพี่ๆโป่งออกมาด้านข้างแบบนี้เลย แล้วก็เมื่อมันโป่งออกมาแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะยกความสูงขึ้น หนึ่งจุดห้า นิ้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้ครีบระบายความร้อนตรงนี้ก็ใช้งานได้จริงเลยนะคะ เจาะเข้าไปใน body เลยนะคะ แล้วก็ตัวซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อก็เป็นชุดของเขาอยู่แล้วนะคะ โป่งออกมารับกับตัวแม็กยางตัวนี้นะคะ คันนี้มาดูช่วงล่างกันค่ะ ช่วงล่างคันนี้นะคะ ยกหน้า หนึ่งจุดห้า นะคะ หลัง หนึ่ง นะคะ แล้วก็ใส่ตัวยาง สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ แล้วก็แม็กออฟเซ็ตลบถึง สี่สิบสี่ เลยนะคะ เห็นไหมขนาดลบ สี่สิบสี่ นะคะ เขาไม่ล้นออกมาจากตัวซุ้มล้อเลยนะคะ พอดีเป๊ะเลยนะคะพี่ๆค่ะ หล่อมากๆเลยนะคะ ส่วนด้านข้างไม่ได้แต่งอะไรใหม่นะคะ เดิมๆเลยจากโรงงานเลยทุกอย่างนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็กระท่อมใหม่เหมือนกันนะคะ ก็ตีโป่งออกมาเหมือนกัน เพื่อรับกระโปรงด้านหน้าแก้มหน้านั่นเองนะคะพี่ๆแล้วก็ติดสติกเกอร์คำว่า RAPTOR R นะคะ RAPTOR R นะคะ ไฟท้ายนี่ไฟท้ายก็ไฟท้ายเดิมนะคะ เปลี่ยนเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ Full แอล อี ดี เลย แล้วก็ตัวครอบฝาท้ายเห็นไหมตัวอักษรฟอร์ดตัวนี้มันสวยอะ่ะ มันเป็นแบบตัวชุด body kit ตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็ เทปล่าเหมือนกันนะคะ ตัวอักษรฟอร์ดแล้วก็เขียนคำว่า RAPTOR ฝั่งนี้นะคะ ตัวนู้นก็ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ แล้วก็กันชนท้ายนะคะ ก็ทำเป็นสีเทปล่าแบบนี้เหมือนกัน แล้วก็เสริมเพิ่มเติมตรงท่อนะคะ เป็นท่อคู่อันนี้ท่อหลอกนะคะ นี่เลยนะคะ หล่อๆเท่ๆแบบนี้นะคะ ซึ่งสามารถแต่งได้กับ Ranger ทุกรุ่นนะคะ นี่นี่มีแบบนี้แหละ ตรงนี้นะคะ ฝาถังน้ำมันนะคะ นี่เห็นไหมทำใหม่หมดเลยนะคะ กระท่อมใหม่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ โอเค สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจออกรถฟอร์ดแต่งสไตล์ทรง body kit เมกานะคะ RAPTOR V แปด แบบนี้สามารถแต่งได้กับรถทุกรุ่นเลย โทรหาน้ำตาลได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง สี่ สี่ นะคะ เบอร์นี้สามารถกดแล้วก็ add Line หาน้ำตาลได้เลยนะคะ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ดีครับ